เตือนเจ้าของร้านค้าบน TikTok นะคะ เราอาจจะเจอเคสแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือโดนปิดร้านนะคะ อย่างที่เราได้เห็นในกระแสโซเชียลไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะสามารถแก้ได้นะคะ คือการที่โดนปิดร้านเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราละเมิดตะกร้าหนึ่งเลยคืออาจจะส่งของล่าช้า หรือสองเลยตะกร้าสินค้าของเราที่มีอยู่ในร้านเนี่ย อาจจะผิดกฎละเมิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำนะคะ คือแบบนี้ค่ะ
ให้เราเข้ามาที่ Seller Center บนคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แล้วก็การจัดการผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เลย แล้วเราอ่ะจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีถูกระงับแบบนี้ค่ะ เราต้องมาเช็คบ่อยๆนะคะ เพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเขาใช้ เอ ไอ ตรวจค่ะ เขาไม่ได้รู้หรอกว่าสินค้าตัวนี้ขายดีหรือขายไม่ดี หรือขายได้หรือไม่ได้ ประเด็นที่เราต้องทำนะคะ ก็คือมากดลบออกไปนะคะ เพื่อให้คะแนนร้านเราอ่ะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เสมอ ไม่งั้นถ้าคะแนนร้านอยู่ระดับปานกลาง แล้วเราไม่รู้เลยนะคะ จนวันหนึ่งคะแนนร้านถึงจุดสูงสุดปุ๊บ จะถูกปิดร้านทันทีนะคะ จะถูกปิดร้านทันที
เพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าของร้านบน TikTok ต้องรอบคอบนะคะ เขามีคะแนนร้านให้เราดูตลอดเลย ถ้าเรารู้ว่าตะกร้าเราละเมิดรีบลบออกทันทีนะคะ ถ้าส่งล่าช้าก็จะต้องปรับปรุงเรื่องการจัดส่งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีกฎให้เราเราต้องศึกษาให้ดีนะคะ แล้วก็ยอดขายที่ขายได้เนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้ในระบบเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าถูกปิด เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่สามารถถอนได้และกว่าจะยื่นคำร้องอีกนานเลยนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเจ้าของร้านหลายๆท่านนะคะว่าต้องเช็คตะกร้าของตัวเองให้ดีเลย ถ้าละเมิดเมื่อไหร่ลบออกเลยค่ะ แล้วก็ลงใหม่ได้เลยนะจ๊ะ